ก็สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Bleach Soul Resonance อีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแปล skill ของกริมจอคร่าวๆกันนะ คือผมอ่านมาแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวก็จะมาอธิบายให้เพื่อนๆฟังเนาะ ผมสรุปได้ประมาณ เจ็ด ข้อนะครับสำหรับในส่วนของตัวกริมจอนะ ส่วนรายละเอียดยิบย่อยเนี่ยเพื่อนๆสามารถไปดูได้นะครับสำหรับ ตัวแท็บแท็บ ซี เอ็น นะครับ จากคุณเกสกะเทนโชนะครับ ผมอาจจะแปลผิดแปลอะไรต้องขออภัยด้วย เพื่อนๆสามารถมาอ่านตรงนี้ได้นะครับ ร่างที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นร่างแพนเทล่านะครับ หลังจากการปลดปล่อยแล้วเนาะ จงเสียดเสียงแพนเทล่านะครับ กิมจอแจ็คแจ็คนั่นเองนะครับ เอสปาด้าหมายเลขหกเนาะ โอเคนะครับ ถ้าหากินเขาก็คือเดสการอนนะครับ แล้วก็ ยิง อันนั้นน่ะกรงเล็บอะออกจากตรงแขนได้นะครับ ตรงนี้เนาะ เออเหมือนกรงเล็บไหมอ่า ก็คือยิงใบมีดออกจากแขนได้นะ อันนี้คือท่าหากินของ ตัวกริมจอเลยนะ แล้วก็ ถ้าในเมะเนี่ยมีมีกังเลซีโร่ด้วยนะ เป็นสีฟ้าๆนะครับ ผมอยากเห็นมากสำหรับในส่วนของเกมนี้ แต่ว่าไม่รู้จะมีหรือเปล่านะ โอเคนะครับ ผมสรุปมาประมาณ เจ็ด ข้อเนาะ อย่างที่บอกไปนะ เดี๋ยวเรามา ดูกันเนาะ ก่อนอื่นเลยต้องบอกเลยว่ากริมจอเนี่ย ไม่รู้เป็นสายไหนเหมือนกัน แต่ถ้าที่ผมอ่านดูเนี่ย เหมือนจะเป็นสายทะลวงหรือเปล่านะครับ หลักๆจะเน้นในเรื่องของการหลบหลีกนะครับ เวลาเขาเนี่ยหลบหลีกเนี่ย เขาจะได้รับในส่วนของตัว เอ่อ Predator หนึ่งชั้นนะครับ การหลบหลีกคืออะไรนะครับ อ่า ก็คือการที่เราเนี่ย กดหลบหลีกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปว่ากันนะครับ เวลาบอสเนี่ยนะครับ มันจะมีการที่เขาเนี่ยปล่อย skill มาเนาะ อ่ะ ปล่อย skill มาปุ๊บๆเราก็กด dash หลบปุ๊บ อ่า ถ้าหลบหลีกแบบสมบูรณ์ได้เนี่ย มันก็จะขึ้นแบบว่าเป็น เป็นเหมือนกับว่า เขาเรียกว่ายังไงอะ เวลามัน มันช้าลงอะ เออ ประมาณนั้นแหละนะครับ กิมจอนจะเป็นสายแบบว่าหลบหลีกประมาณนั้นเนาะ นี่เราก็กด dash หลบ dash หลบเงี้ยนะครับ ไม่ว่าศัตรูจะแบบยิงมาปุ๊บหลบปุ๊บ อ่า อย่างเงี้ย มันก็จะได้ในส่วนของ ตัว Predator มาหนึ่งชั้นนะครับ แล้วก็การโจมตีนะครับ เป็นการที่เขาเนี่ยโจมตีแล้วถ้ามันเป็นแบบว่า damage ฉีกกระชากนะครับ อ่ะ จะเห็นได้ว่าในส่วนของตัว อิคาคุเนี่ยจะเป็น damage แผลเป็นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นที่ที่มีนะครับ อันนี้ผมไปดูมาให้แล้ว ก็ จะเป็นในส่วนของ ตัวอาบาไลนะครับ อ่ะ อาบาไลก็เดี๋ยวลองมาให้ดูนะ จะเป็น damage แบบฉีกกระชากนะครับ เขาจะทำ damage เพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ถ้าโจมตีติดคีเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้เขาเนี่ยได้รับ damage เพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ อันนี้ แผลเป็นนะครับ อ่า อาบาไล <laughs> อาบาไลอาจจะไม่ได้อัพนะ เดี๋ยวผมพาไปดู <laughs> มันจะเป็นแบบฉีกกระชากนะครับ ผมอ่านมาอยู่นะ แป๊บนึง นี่ บางคนถาม เอ้า มันชื่ออาบาไรเหรอพี่ ไม่ใช่อาบาราอิเรนจินะ เออ นั่นแหละ มันชื่อ ชื่อเดียวกันนั่นแหละนะครับ อาบาไร ตัวของเรนจินะครับ ฉีกขาดเนี่ยก็คืออันนี้แหละนะครับ น่าจะเป็นค่าฉีกขาดหรือว่าฉีกกระชากนี่แหละนะครับ เมื่อค่าฉีกขาดเนี่ยถึง หนึ่งร้อย แต้มนะครับ สร้าง damage มหาศาลเท่ากับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี อ่า อันเนี้ย อันนี้ก็คือแบบประมาณนี้เนาะ ก็จะเป็น เรียกว่าเป็น debuff นะครับ อ่า debuff ก็จะมีในส่วนของตัวตรงนี้เนาะ ปัจจุบันนะครับ มีฉีกขาด มีแผลเป็น แล้วก็มีแบบเจาะทะลวงนะ กิมจอน่าจะเล่นกับทั้งสามอันนี้เลยนะ อืม นะครับ ถ้าที่ผมอ่านดูนะ แล้วก็กิมจอนะครับ เป็นสายที่แบบว่าโจมตีระยะประชิดนะครับ คล้ายๆกับในส่วนของตัวของชิโฮอิน เออ มันเป็นตัวแบบ ไม่รู้เหมือนกันจะเป็นสายต่อยหรือสายทะลวงอะ แต่ว่า damage ระยะประชิดของเขาเนี่ยจะแรงขึ้นนะครับ ก็คือการที่เราเนี่ย อ่า บางตัวก็จะตีไกลใช่ไหม อ่า ตัว ตัวนี้ต้องเข้าไปแบบตีใกล้ๆอย่างเงี้ย เออ เข้าไปตีใกล้ๆ damage การโจมตีปกติของเขาเนี่ยก็จะแรงขึ้นด้วยนะครับ ปึ๊บๆ แล้วก็จะมีการเก็บ น่าจะมีการเก็บหลอดเหมือนกันนะ สำหรับในส่วนของตัวกิมจอเนาะ เออ อันนี้ก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็อย่างที่บอกไปครับ ตัวของเขาเนี่ยมีการแจก debuff อะนะครับ มัน มันรู้สึกว่าจะมีทั้งสามอันเลยนะ เท่าที่ผมอ่านดูมานะครับ ก็เป็นเล่นกับในส่วนของตัวโบนัส damage ผิดปกตินะครับ หลักๆเนี่ยถ้าเราจะหาในส่วนของตัว rune นะครับ ก็คือตาประทับตรงนี้เนาะ ตาประทับตรงเนี้ย หลักๆที่ต้องเน้นเลยนะ ถ้าจะเอาแบบออฟบนตรงนี้นะ เห็นเปล่า ออฟบนข้างบนเนี้ย ก็คือตรงนี้เนาะ เอาเป็นโบนัสสายของเขานะครับ อืม ตรงนี้ต้อง ต้องบังคับไปแล้วว่าเป็นโบนัสสายของเขาเนาะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว crit rate crit dam แล้วก็เป็นโบนัสผิดปกตินะครับ อ่า ส่วนตรงนี้เนี่ย ถ้าจะเน้นเป็น damage crit ได้ไหม มันก็ได้นะ แต่ว่าต้องดูก่อนว่าเราจะต้องทำ เอ่อ crit rate เท่าไหร่นะครับ มันน่าจะมีการเพิ่ม crit rate ให้กับตัวของเขาเองอยู่แล้วนะครับ หลักๆก็เน้นโบนัสผิดปกติ crit rate crit dam พลังโจมตีนะครับ ต้องดู skill อีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้เนี่ย ในส่วนของช่องเนี้ยนะครับ ช่องเนี้ย ชาร์จถ้าไม่ตายเนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่แล้ว เอาเป็นโบนัสผิดปกติ อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่า อืม มันเล่นกับโบนัสผิดปกติอะ แต่ว่าต้องรอดู skill อีกทีหนึ่งนะครับว่า เฮ้ย มันจะเป็นยังไง แต่ว่ามันก็ต้องใช้ในส่วนของ rune ของเขาแหละเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปรีบฟาร์มนะครับ ตัวของเขาเน้นการโจมตีติดครินะครับ ต้องติดคริเป็นหลักเลยนะครับ มันต้อง ต้องทำ crit rate ให้ถึงอะนะครับ แล้วก็เน้นเป็น crit dam พลังโจมตีแล้วก็โบนัสผิดปกติเนาะ ตัวกิมจอนะครับ เป็นตัวที่ combo เยอะนะครับ combo ได้เยอะมากๆนะครับ พอๆกับในส่วนของตัวอิจิมารุงินเลยนะ แบบว่า โห แบบมันมี skill ให้กดอะ เดี๋ยวผมหาอิจิมารุงินก่อน อ่ะ ไปครับ เริ่มทดลองใช้นะครับ ตัวของงินเนี่ย มัน ก็คือ skill กดใช้งานนั่นแหละนะครับ ของกิมจอก็จะคล้ายๆกัน มันจะมีแบบว่าการเก็บเกจเก็บอะไรด้วยนะ เนี่ย ของตัวของอิจิมารุงินเนี่ยใช่ไหม ปึ๊บปึ๊บ เนี่ย มันก็จะมีการกดทั้งกดโจมตีค้างนะครับ อ่า ทั้งการที่เราเนี่ยกด skill ใช้งานแบบ อ่า หลอดที่หนึ่ง หลอดที่สอง หลอดที่สามเนาะ แล้วแต่ว่าเราเก็บเกจได้เท่าไหร่เนาะ อ่า อันนี้ก็จะให้การโจมตีไปก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เห็นเปล่า อันนี้เก็บ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็มันจะได้หลอดตรงนี้มา เห็นเปล่า หลอดตรงนี้เนี่ย เราสามารถกดค้างได้ หรือว่าเราจะกดทีเดียวก็กดได้นะครับ นี่ แล้วก็ต้องตีอ่ะ มันต้องเข้าโจมตีปกติไปก่อน แต่ว่าก็ต้องเน้นหลบหลีกด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมี mechanic การเล่นที่มันแตกต่างกันไปหน่อยนึง อ่า เห็นเปล่า อ่า อันนี้นะครับ อ่า อย่างเงี้ย เราก็กดโจมตีค้างเนี่ย เนี่ย กดค้างก็ได้ หรือว่าเราจะกดทีเดียวก็ได้ ประมาณนี้นะครับ สำหรับ skill ใช้งานเนาะ ส่วน ulti เดี๋ยวผมยังไม่แน่ใจนะครับ อาจจะเป็นเดดการอน เดดการอนก็คือ skill กรงเล็บของเขาอะ หรือว่าเขาจะมาเป็นร่างแพนเทล่าเลย เออ อาจจะไม่ได้แบบ เป็นร่างธรรมดา เออ เป็นร่างฮอนโลเลยหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่ผมก็อยากได้เหมือนกัน อยากได้ทั้งสองตัวแหละ เป็นตัวที่อวยแหละ <chuckles> ไม่ว่าจะมาร่างไหนผมก็เก็บหมดนะ สำหรับในส่วนของตัวกิมจอ นะ มันจะมีแบบการเล่นกับแบบพวก เนี่ย พวก debuff เนี่ย ผิดปกติประมาณเนี้ย มีแผลเป็น มีฉีกขาดอะไรพวกเนี้ย มีการโจมตีแทงข้างหลัง เออ มีการแทงข้างหลังด้วยนะ ประมาณนั้นน่ะ ต้องรอดูอีกทีหนึ่ง แต่ว่าคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ แล้วก็ตัวของเขาอย่างที่บอกไป combo skill เยอะ ผมว่าเก่ง <chuckles> เก่งเลยนะครับ เก่งอะ <chuckles> ไม่รู้จะพูดคำไหนก็ มันต้องเก่งอยู่แล้วแหละ เพราะว่าเป็นตัวที่ผมอวยด้วยนะครับ แล้วก็น่าจะเล่นสนุกมากนะ เพราะว่าขนาดแค่อิจิมารุงินเนี่ยก็ ก็ ก็สนุกแล้วนะ แล้วก็เล่นคู่กับไอเซน ก็ยิ่งสนุกไปกว่านี้อีกนะ เออ ผมมองว่า ไม่รู้เหมือนกันจะเป็นสายไหน แต่ว่าถ้าเป็นสายต่อยเนี่ย ส่วนมากสายต่อยมันจะไม่มีแบบ ผิดปกติอะ เออ เท่าที่ผมดูอะ แต่ว่ากิมจอเป็นสายต่อยที่แบบว่ามี มี มีการแปะ debuff ได้อะ มัน มัน มันไปเป็นสายทะลวงอะ <chuckles> เออ เนี่ย ไอ้พวกนี้มันไม่ใช่เนาะ อ่า อย่างแชทคุงก็ไม่มีอะไรอะ ไม่รู้ว่าจะมาเล่น มาเล่นคู่กับ มันจะมาเล่นคู่กับโคมามุระได้เหรอ อันนี้ต้อง ต้องลองดูนะ แต่ว่าเห็นในที่เขาลงไว้ต่างประเทศเขา ก็มันก็ยังไม่แน่นอนนะว่าจะเป็นตัว ตัวสายทะลวงที่เป็นแบบว่า เป็นยุทธศาสตร์สายทะลวง หรือว่าจะเป็นตัว ดี พี เอส ของสายต่อย เออ อันนี้ต้องลองดูนะ <chuckles> ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบ ถ้าเขาจะเปิดแบบว่าสายยุทธศาสตร์ใหม่เนี่ยก็โอเคนะ เพราะว่าตอนนี้คือสายยุทธศาสตร์เนี่ยมีครบแล้วเนาะสำหรับในส่วนของทุกสายไม่ว่าจะเป็นฟาดฟันก็เป็นเบียคุยะนะครับ สายต่อยก็เป็นในส่วนของตัวโคมามุระเนาะ ทะลวงก็เป็นโทเซนแล้วก็มีไอเซนอีกตัวหนึ่งนะที่เป็น สายยุทธศาสตร์นะครับของสายวิญญาณเนาะ ก็น่าสนใจนะครับสำหรับกิมจอเนาะอันนี้ผมเอามา คร่าวๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวต้องลองดู นะเออต้องรอดูก็เก็บ เพชรเก็บใบสุ่มเอาไว้นะ อันนี้ผมเหลือการันตีสี่สิบครั้งเนี่ยน่าจะได้อยู่แล้วแต่ว่า เพชรผมก็มีแค่นี้แหละไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นอะไรมากมายตอนนี้ไปติด เอ็ม แอล บี บี <chuckles> เออนะครับก็เลยแบบไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเท่าไหร่เนาะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ผมด้วยแล้วกันเนาะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ